ได้เวลาเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเป็นเรื่องสบายตาสบายใจ เพราะพี่แป๋วนะคะ มาพร้อมกับเรื่องราวของงานศิลปะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพราะศิลปะไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่สร้างสรรค์จากจินตนาการหรือแรงบันดาลใจเท่านั้นนะคะ แต่ศิลปะเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ช่วยขัดเกลาจิตใจผู้คนให้อ่อนโยนนุ่มนวลลงได้ มีองค์กรอยู่องค์กรหนึ่งค่ะ ที่ส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางด้านศิลปะของเยาวชนและประชาชนมาเกือบ 30 ปีแล้วแต่กำลังพูดถึงการประกวดศิลปกรรมปตท.ซึ่งปีนี้ดำเนินมาเป็นปีที่ 28 แล้วนะคะ ธรรมชาติไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่อยู่รอบตัวเราค่ะ แต่ตัวเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ซึ่งต้องอาศัยอยู่อย่างเกื้อกูลและสมดุล พลังแห่งธรรมชาติจึงเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์และพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนเร้น รอให้มนุษย์ค้นพบ เพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดให้ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ปกติสุขอย่างยั่งยืน พลังแห่งธรรมชาติ The Power of Nature ซึ่งถูกกำหนดเป็นหัวข้อการประกวดศิลปกรรมปตท.ครั้งที่ 28 เวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะผ่านแนวคิดและจินตนาการ เพื่อรณรงค์และส่งเสริมให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งในปีนี้นะคะมีศิลปินส่งผลงานเข้าประกวด 519 ผลงาน แบ่งเป็น 4 ประเภทรางวัลค่ะ โดยผลงานพลังงานแสงแดดของเด็กชายพศินวงศาหายคว้ารางวัลยอดเยี่ยมประเภทเยาวชนอายุต่ำกว่า 9 ปี ส่วนพลังงานลมของเด็กชายศิรวิทย์จตุรพัทรานนท์คว้ารางวัลยอดเยี่ยมประเภทเยาวชนอายุ 9-13 ปี และรางวัลยอดเยี่ยมประเภทเยาวชนอายุ 14-17 ปีได้แก่ ภาพพลังแห่งธรรมชาติ ผลงานจากปลายพู่กันของเด็กหญิงณัฐฐาพัชรเวทิน นักเรียนชั้นม.3 จากมหาสารคามค่ะ รางวัลยอดเยี่ยมประเภทประชาชนทั่วไปได้แก่ พลังแห่งธรรมชาติ วัดสุวรรณคีรี ภาพพิมพ์แกะไม้ของนักศึกษาปริญญาโทสุรศักดิ์สอนเสนา ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากต้นไม้อายุ 150 ปี ภายในวัดสุวรรณคีรี โดยเลือกใช้สีขาวดำถ่ายทอดร่มเงาเพื่อบ่งบอกถึงพลังของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนยาวมาถึง 6 แผ่นดินค่ะ นิทรรศการศิลปกรรมปตท.ครั้งที่ 28 จัดแสดงที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนี้นะคะ จากนั้นเราจะไปเปิดนิทรรศการต่อกันที่มหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดสงขลาค่ะ จากนั้นจะไปต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและไปปิดท้ายที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณเรื่องน่าสนใจจากพี่